สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องเลขพารวย Channel นะครับ ก็ใกล้เข้ามาแล้วครับสำหรับงวดวันที่ 1 มีนาคม 2566 นะครับ กับหวยสัญจรนะครับ จังหวัดชุมพรนะครับ ก็อีกไม่กี่วันครับ ก็ใกล้จะออกแล้วนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปเทียบชนกันนะครับ ระหว่างมิสเตอร์บอลนะครับ แล้วก็มีมาตัวค่าล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ยังมีเลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ครับล่างอย่างเดียวนะครับ แล้วก็มีหวยช่างคมนะครับ แล้วสุดท้ายก็มีเลขพารวยนะครับ ก็5สำนักนะครับ มาเทียบชนกันนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องติดตามชมนะครับ นี่ก็เป็นหวยมิสเตอร์บอลนะครับ งวด 1 มีนาคม ก็ให้มาที่ 3 ตัวนะครับ 427 527 428 528 นะครับ แล้วก็ในชุด 2 ตัวครับก็เด่นให้ที่เด่น 2 ครับ 26 27 28 นะครับ รองคือ 07 17 18 06 16 นะครับ อันนี้ก็มิสเตอร์บอลงวดนี้นะ มาดู4สำนักนะครับ ที่นำมาเทียบชนกับมิสเตอร์บอลนะครับ ก็มีมาตัวค่าล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ให้มาที่ 5 กับ 6 กับ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ ล่างอย่างเดียวครับ ก็ให้มาที่ 3 กับ 6 แล้วก็มีหวยช่างคมครับ ก็ให้มาที่ 1 กับ 2 นะครับ แล้วก็มีเลขพารวยนะครับ บน 4 0 0 4 7 นะครับ ส่วนล่างก็เป็น 1 2 3 นะครับ ก็ในส่วนของมาตัวค่านะครับ ก็ให้มาที่ 5 กับ 6 5 กับ 6 นั้นก็ 5 เมื่อมาเทียบกับมิสเตอร์บอลไม่มีนะครับ ก็จะมีแค่ 6 นะครับ ในส่วนของ 6 ก็จะมี 2 6 0 6 1 6 เท่านั้นนะครับ แล้วก็มาต่อที่ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่นะครับ ล่างอย่างเดียวนะครับ ในส่วนของล่างนั้น 3 ไม่มีนะครับ จะมีก็แค่ใน 6 6 ก็มีแค่ 2 6 0 6 1 6 เท่านั้นนะครับ ในส่วนของหวยช่างคมครับ ก็ให้มาที่ 1 กับ 2 นะครับ ในส่วนของ 1 นี่ก็มีแค่ 1 7 1 8 1 6 นะครับ แล้วก็ 2 นะครับ ก็ไป ชนกับมิสเตอร์บอลนะครับ ตัวเด่นของเขาเลยนะครับ ก็มี 2 6 2 7 2 8 นะครับ มาดู เลขพารวยนะครับ ในส่วนของบนนะครับ ให้มาที่ 047 ครับมาแน่ๆ 1 ตัว 0 ก็มี 07 06 นะครับ ในส่วนของ 4 ไม่มีนะครับ แล้วก็ในส่วนของ 7 นะครับ ก็มี 27 แล้วก็ 07 17 นะครับ ในส่วนของล่างนะครับ เลขพารวยให้มาที่ 1 2 3 มาแน่ๆ 1 ตัวนะครับ ในส่วนของ 1 ก็เทียบมิสเตอร์บอลก็มาแค่ 17 16 นะครับ ในส่วนของ 2 ก็มี 26 27 28 นะครับ ในส่วนของ 3 ไม่มีนะครับ ก็ ถ้า ดูจากที่แอดมินวิเคราะห์แล้วนะครับ อย่างของมาตัวค่าเนี่ยต้องยอมรับว่า เข้ามากับทุกงวดนะครับ เท่าที่แอดดูนี่ก็ตัวเด่นๆที่ว่าน่าจับตาดูก็มี 6 นะครับ 6 ก็เทียบก็น่าจะมีประมาณ 26 06 16 เนี่ยครับ 3 เบอร์นี่ครับ ถ้าเทียบกับมิสเตอร์บอลครับ มีโอกาสที่จะเข้านะครับ แล้วตัวอื่น ในส่วนของล่างนะครับ ล่างนี่ก็แอดก็ชอบ ในส่วนของเลขพารวยนี่ก็แอดชอบไปที่ 1 กับ 3 นะครับ ในส่วนของ 1 แอดก็มองว่าเป็นไปได้ก็คือ 17 16 นะครับ แล้วก็ 15 นะครับ 15 16 17 นะครับ แล้วก็ในส่วนของ 3 ครับ ก็ให้ไปที่ 35 นะครับ 35 36 นะครับ นี่ก็คือล่าง ของเลขพารวยนะครับ ในส่วนของบนนะครับ บน แอดค่อนข้างชอบนะครับชอบเบอร์เดียวครับจังๆเลยก็คือเบอร์ 4 นะครับ 4 ก็แอดดูแล้วก็น่าจะเป็นไปได้ก็น่าจะมี 4 5 4 6 นะครับ แล้วก็ 4 2 3 เบอร์นี้นะครับ ที่แอดชอบนะครับ ในส่วนตัวเทียบตัว ที่ว่าน่าจะเข้านะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ